เตรียมรับชมมหกรรมเกม Free Fire แบบออนไลน์ ที่งาน Garena World สองพันยี่สิบเอ็ด Virtual Unit ตั้งแต่วันที่ สามถึงสี่ เมษายนนี้นะครับ ดูไลฟ์รับไอเทมสุดพิเศษ ยกเซิร์ฟ ดูพร้อมกัน หกหมื่น คน จะได้รับ airboard ไม้กวาดแม่มด ดูพร้อมกัน แปดหมื่น คน จะได้รับกระเป๋าคำสาปแมงมุม ดูพร้อมกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น คน จะสามารถเลือกรับ skin ปืน หรือว่าตั๋ว อี โว สิบ ใบก็ได้นะครับ ของรางวัลสามารถเข้ามารับในหน้ากิจกรรม ตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ top up ต้อนรับ Garena World สองพันยี่สิบเอ็ด เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชร รับฟรี Cyber Bunny Head ตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงวันที่ ห้า เมษายนนี้นะครับ เอ็ม สิบสี่ Egg Hunter อาวุธแห่งการออกล่าที่ไม่ควรพลาด เป็นเจ้าของได้แล้วตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับ เปิดขายท่าทางกัปตันบูย่า จุดพลุบูย่ารับ Garena World เป็นเจ้าของได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ระยะเวลาวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะต่อเนื่องจากคลิปก่อนที่เราทำบั๊กกับระเบิดทะลุเราได้แกล้งพี่ยากับพี่ตังไปแล้วเดี๋ยวเราจะนำแผนนี้ไปใช้กับศัตรูบ้างนะครับโดยที่ผมจะให้แบ็คล่อคนอยู่ข้างล่างและผมจะเตรียมวางกับระเบิดข้างบนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาล่ะมันถึงเวลาที่เราจะหากับระเบิดแล้วก็นำไประเบิดตูดพวกที่มันหิวของพร้อมจะระเบิดตูดพวกมันเลี้ยงไป
ใช่ไหมพี่ มันแปลกๆว่ะ มันทำไมแปลกๆก็ไม่ใช่
<laughs> ก็ระเบิดไงมันนั่งเก็บของมึงไงตู้มไงตูดมันก็ระเบิดไง
อ๋อโอเค
เนี่ยจะแปลกตรงไหนเลย
แปลกแปลกมาก
<laughs>
เฮ้ยเจอเรื่องหนึ่งกัน
เฮ้ยเอาว่ะ
มาเก็บเดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยว
ฟันทำไมของกูเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอเทมระเบิดตูดแผนการระเบิดตูดศัตรู <laughs> เฮ้ยแพ็กเสียงคน เอาเหี้ยแล้ว
ผมอยู่นี่
ในบ้านในบ้านกูอยู่ข้างบนก่อนแหละกูไม่ลงให้ตายไงกูก็ไม่ลงตอนนี้เตรียมปืนละ
ไปดูนะ
ใต้ตีนกูเนี่ยแบ็คเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่แบ็คแบ็คแบ็คข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอ้พี่ยิงไม่ได้วะ สวยสวยเจ็บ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 เออ ดูมันดิเช็คมันดิของมันมีเปล่า โอ้โหไม่พอไอ้เหี้ยเต้นเพื่อสวดส่งวิญญาณอีกโอ้ยมีมีมีอันนึงมีอันนึง
โอเคโอเค
ได้สองอันแล้วได้สองอันแล้ว เราจะไปที่โรงงานเลยนะครับเราได้กับระเบิดสองอันแล้ว เออโอ้โหโรงงานอยู่นอกวงมันจะมากันปะเนี่ยหรือมันเข้าวงกันหมดอะปะ
ไม่ไม่เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
หรือไม่แน่อาจจะมีคนแคมป์ก็ได้เว้ย
เออเดี๋ยวรอให้เฮ้ยนี่คนคนเนี่ย
ว้าว
เข้าไปเข้าไปข้างในแล้วพี่ขึ้นไปเลยเข้าไปข้างในขึ้น
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเลย
ไปแล้วอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ กำลังกำลังกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อมเลยโอเคโอเคเดี๋ยวให้สัญญาณเดี๋ยวให้สัญญาณ พร้อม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 
พอพอพอพี่พี่วันนึงมันมันมันจะยิงผมแล้วพี่ เอาพี่พี่พี่เออมันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้วพี่มันยิงผมแล้วมันยิงกับผมพี่ มันยิงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งวางนะ
ใช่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 รอมาเก็บของก่อน
โอเคโอเค เก็บแล้วพี่เก็บแล้วพี่สองคนแล้วสองคนแล้วสองคนแล้วแล้วพี่เอ้ยเอ้ยเลย
เอาเลยนะ <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โบ๊ะ โบ๊ะ
ยิงเออ
โบ๊ะโบ๊ะ
เออ เออ
โบ๊ะ
เออเออ
โบ๊ะเอ้ยโบ๊ะ ตีใบตีใบ
เออ
ตีใบ
ไม่นะ
สีไปใส่สีไปใส่สีไปกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วยี่ตีใหม่มา
เอ๊ะ
ไปหาวิน อ๋อโอ้โหยิงก็ไม่โดนเฮ้ย
ไม่โดนสักนัดเลย
เอา
อันนี้ต้องตายพี่อันนี้ต้องตายอ้าว
เอาไปตายแล้วมันโดนอ๋ออ๋ออ๋ออยู่ตรงนี้
อ๋ออะไรอันนี้ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตาย
คิดฮอดกันบ่
กินฮอดกันบ่ เกี่ยวอะไรวะ
ชิบหายแล้วมีคนอ้า
เราไปเราไป
มันทำเหี้ยอะไรปะนั่นนะ <laughs> ไหลลงทะเลมาแล้วเลย <laughs> เอาเอาเอาเยี่ยมวาบลง ไอ้เยี่ยแม่งไหลลงทะเลมาแล้วมันกินเน็ตเน็ตไม่ดี <laughs> ไหลยิงกูปุ๊บไหลลงทะเลเลย <laughs> โคตรเหี้ยเลย
ปล่อยให้ไหล ไป
ไหลลงจริงๆอ่ะแบบแบบคนเน็ตค้าง
เฮ้ยเฮ้ยมีนะ
เวลายิงฮะ
มีนะมีมีนะ
เห็นแล้วเหรอ ได้หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ข้างล่างบ้านมีนะ เห็นแล้ว
Come on come on come on โอ
ให้ลอ้ยลงสู่ทะเล
อะเราไปหาโซนนั้นได้ดีกว่า
โอเค เรามาดูข้างบนนะ
เดี๋ยวมาเอาของเพิ่มจากพี่ก็ได้พี่พี่ว่ามันจะได้แบบ
ข้างบน
เต็มเต็มตัวหน่อยให้มันเก็บนานๆเอ้ยเจอแล้วอันนึง พร้อมพร้อมพร้อม
โอเค เอาเอาไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยสองอันสองอัน
พี่วางว่า เอ้ยพี่วางว่าปับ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 เลยสามอันเลยพี่
เจอ ใช่ใช่ใช่วางแม่งสามอันเลย
ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
เอาของแบบดีๆหน่อย ยาอะไรแบบเนี้ยเอาไป
พอละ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 
โอเคตอนนี้เราพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ให้แบ็คอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมเริ่มแผนการระเบิดตูศัตรู
เก็บวัน
ต่อคนเลย
Come on come on
เดี๋ยวเราจะรอสัญญาณจากแบ็คนะครับถ้ามีคนมานะ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ใช่เหรอโอ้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 แบ็คโอ้
ไอ้เดี๋ยวจะเพิ่งพี่จะเพิ่งพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมาเก็บยังมันอยู่ไกลมากมันอยู่ไกลมากพี่มันอยู่ไกลมากเราได้ยินเสียงมันมาพี่พี่มันอยู่เจ็ดห้าฝั่งซ้ายพี่อะ
ได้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 พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่ มาไหมวะ มาดิ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
เอาพี่เอาเลยพี่เอาเลยขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวมันเช็คอยู่มันเช็คอยู่ เอาเลยพี่เอาเลยพี่ ผมว่าได้แล้วล่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยทำไมเสียงไปนั่นนะ
โอ้โห
เอาเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
โอ้มัน
เฮ้ยมันยิงกับใครอยู่มันยิงกับใครอยู่เฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวที่อื่นมันมา
บวกกับที่อื่นอยู่ เอาเอา <laughs>
<laughs> น้อง
ไอ้มาแล้วคิดฮอดหลาย เซิงเซิงเซิง
เฮ้ยสองนัดไม่ตายเฮ้ย
เหี้ยละ แบกคามัน พี่ไหวอยู่ เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง สามเรียบร้อยสามเรียบร้อยแตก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 ดันแม่งดันแม่ง
เก็บของมามันมีปืนชาร์จกำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งไป
อุ้ยเชี่ย เออสวย บักขามึง ไม่รู้แหละตอนนี้กับระเบิดสองลูกนะครับเราจะเริ่มกันเลย ได้แค่รอนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้มาก
อ่ะ หายไปไหนกันหม เย็ดแม่เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวมันมามันกำลังมา
ได้ไหมทันไหม
มาขึ้นมาเฮ้ยมาเต้นมาเต้นพี่มาเต้นสองคนมาเต้นมาเต้นอยู่มาเต้นอยู่เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย พี่
เอ้ยเอ้ยโอ้ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยมันซ้ำ
เฮ้ย ผมบังอยู่อ่ะคือผมน่าจะบังอยู่บังกับ
ใช่เหรอ
ใช่ มันเต้นด้วยเมื่อกี้ อ้า
ไม่เป็นไรน้องชาย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้ตัวตัวผม ตัวผมมันอันนี้เอ้ยขาขาขาโผล่ขาโผล่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่เกือบใส่เกือบใส่เกือบ
เอามันเต้นกับผมพี่มันเต้นกับเต้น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 เลย
เตะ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 
แม่งเมื่อกี้ระเบิดแม่ง
พร้อมพร้อมครับพร้อมครับโอ
เฮ้ย้
ย
คนอยู่ตรงนั้นอีกอื
ข้างล่างหรือข้างบนเออ
พี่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกจะล่อมันปะนะ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
อ้อมอ้อมอ้อม
แตกแตกแตกเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ได้นะ
อ้อมปะพี่
อ้อมได้อ้อมได้มันมันยังไม่ตายหมดมันยังไม่ตายหมดพี่อ้อมได้พี่อ้อมได้พี่อ้อมได้
อ้อม ผมผมอ้อมซ้าย ผมอ้อมซ้าย มีสองตัวมีสองตัว
พี่อ้อมขวาพี่อ้อมขวาได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพี่อุ้ยแบ็คฝั่งนั้นอีกอือหือ
อุ้ยมีอีกตีนึง นี่ผมกลัวตัวนี้เลย
แล้วแล้วแล้วอีกตีนึงอ่ะมึงจะฆ่ามันยังไง
พี่ขึ้นไปพี่ขึ้นไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีนี่แหละ
เอาแล้วมันตายมันสองตีนะ
ก็ตีนึงผมยิงตายไปแล้ว
เออได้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 ขึ้นแล้วทั้งนั้น
นี่ไงมันอยู่กับผมพี่มันอยู่กับผม
ไม่รู้เราวิ่งแล้วนะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปพี่ขึ้นไป
อย่าเพิ่งตายนะยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมโอเคโอเคพร้อมยังพร้อมยังมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมเลยมันอยู่มันอยู่
พร้อมแล้ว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 
มันอยู่กับผมเลยพี่
เอาเลยเลยเลย
โอเคพี่ผมตาย
ตรงนั้นใช่ไหม
โอเคมันมันยืนนิ่งยืนนิ่งเนี่ยเอาเลยสองตัวแล้วพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เอาเลยสองอัน ปับปับเอ้ยเอ้ย จุ้มจุ้ม
ไม่
<laughs> ลงมาลงมา
บอกแล้วจ้า
ลงเอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอ้ย สวยจะได้